งานมหกรรมแสดงและจำหน่ายสินค้าเกษตรเกษตรแปรรูปปัตสาหกรรมเกษตรของกลุ่มภาคกลางปริมณฑลวันที่สี่ถึงวันที่แปดเดือนมิถุนายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบโมงเช้าถึง สามทุ่มที่ลานโปรโมชั่น ชั้นหนึ่งศูนย์การค้าเซ็นทรัลศาลายาจังหวัดนครปฐม พบกับสินค้าดีผลิตภัณฑ์เด่นธุรกิจดัง จากจังหวัดนครปฐม จังหวัดนนทบุรี จังหวัดปทุมธานี และจังหวัดสมุทรปราการ อาทิสินค้าเกษตรอัตลักษณ์พื้นถิ่น สินค้าเกษตรปลอดภัยสินค้าแฟชั่นและไลฟ์สไตล์ส่งตรงจากผู้ผลิต มีร้านค้าผู้ประกอบการออกร้านดังต่อไปนี้ปทุม ธานี บ้านพัฒนา สมุนไพร เจ็ดสมนยำแหนมข้าวหอมปทุมทอดปั้นคลิปนิตยาสคูต้น สุขใจมีกรอบสมุนไพรสูตรโบราณ สัญญานั้นผ้ามัดยอมบ้านแม่เย็นแป้งน้ำเย็นละสเปอร์ ปักอากาศ อาพรดีวิสาหกิจชุมชนกลุ่มกระเป๋าหนังแท้ วิสาหกิจชุมชนรวงข้าวบริษัทนอตเอเชียคอร์ปอเรชั่นจำกัดแม่ยิงกะสิงโตร้านโพชิแม่กรไพลิน ลุงไม่ อร่อยจังบริษัทใบแบล็คเฮาส์ไวเนอรี่ จำกัดชิ้นเองใบอ้อยเองอัตมัสกระเป๋าผ้ากันน้ำแฮปปี้จูสน้ำอะโวคาโดนนทบุรีซุปเปอร์เฮสแล้วยิ้มหอมุสุภาพดีเสื้อผ้าสำเร็จรูป คาทนชิลบีบีเจมจูรีปาทานบริษัทที่คนึงเจ้าสิจนโรจุตามาจิรินกระเป๋าแก้วบริษัทสัตตบงชดตราบัวแดง จันโสมบริษัทโอโทตาซัพพลายจำกัดสมุนไพรผู้มันตรา ออดกรีนฟิตวิสาหกิจชุมชนสมุนไพรแก้วภูผาบริษัทรีซาวพลานจำกัดหอบจอกอเอวาเดคอนับพัฒนนิชวันโปรดักซันเซ็นเตอร์เทอร์ดิ้งร้านลำวา ศิลดา
นครปฐมบ้านสวนปันแปงปันซิลทตาจีนาชอบเสื้อปักมือแมโมปราณีผ้าไทยแปรรูป กลุ่มสตรีพิการเพื่อการพัฒนาบ้านลานแหลมจากสารผักตบชวา มินตีนาในผลิตภัณฑ์จากผ้าและงานปักส้มโอส่วนประวิตรเครื่องสำอางสมุนไพรแพรวามาขนมบ้าบินลุงเฮงสง่าภาพเขียนบริษัทบ้านเพลินฟู้ดจำกัดผักออบตราไผ่ที่พลิกออกไปพลูแม่ผมเอง
กลุ่มหัตถทองมัดครอนชื่นชุ่มหัตถต้องชุมชนลาวครัง บ้านนนวัว ปลากัดดีไซน์พิพัฒน์พงษ์จูเลอรีกันนองกันกอนกันมงโบราณสสีวิมลเครื่องนั่งวิสาหกิจชุมชนพลูฟ้าผลิตภัณฑ์ผ้าเคลือบยางพารา โชวกอนยุนขี้พึ่งรองเท่านังแท้นั้นลอง โยโยน้ำปลาหวานสายพินเครื่องนังชูโรโฮมเมดบายซอสเอียบัก ยำปลาทูแซบสัญญาปรุงซอสมัดยองเฮนเมโชตนกก็เอกรีบเอาเบียสัตทูฮัสุนฟูดปา ยกสันกัด ส่วนส้มโอไทยทูบีเอกินกาแฟจีงอนสูเนฟา สายจะมาสุขับจงรับข้าสา สมมุติกับคนพรางขับโลกแอโกบาต้องสุภาพเปปัวมานจับทั่วปลาสงานพาเขามาดูปกขับเข้าศาสตร์เพยนี้จะไม่มีสพินกา ในก็ไปไม่แค่ร้อนปัญญาอายออกสาหกิจชุมชนมาจุริมันงามที่แอนจอดเราสงามโกริซับสุริทอฟมุจำปันจันมัดเตียงลำห้องละบอดเอริอัวปกาซีเฮาส์เมียงาชัวอดใจเคยขมองมันซีรีลัดกัดพาจับปังรับนางพามมาสบคำมาไม่สับคำมังไทยกระบ้าจำตับจิตยากับดาวนาเขาสามสา วัดดาวเอ